สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน คลิปนี้นวัตจัดไปสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตะลุยตลาด นัดโคกระบือชมพู่บุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดของเสาร์วันที่ 12 กันยายน 2563 ซึ่งเป็นคลิปที่2สำหรับมื้อนี้นะครับ ไปชมบรรยากาศการซื้อขายราคาต่อรองงัวกันณเสาร์วันนี้ ติดตามรับชมได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ได้มาจากตัวเนาะ
ได้มาสองตัวค่ะ
แม่นี่ร้ายมาเลยครับ
แม่นี่ห้องไว้55ค่ะ
มา
ค่ะ
นี่ท้องจะ
ท้องได้4 เดือนค่ะท้อง KF ค่ะ ผสม KF ไว้ได้4 เดือนเต็มค่ะ
ใส่อีกตัวหนึ่งอยู่ตั้งไหน
เอาไปเลี้ยงได้แม่ท้องใน4 เดือนเต็มแล้วค่ะพ่อ อ๋อเอาตัวหนึงอยู่หุ่นค่ะจูงอยู่หุ่นค่ะ
มาผ่า
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ไล่มาเลยก่อน
ตัวนั้นเปิดไว้47ค่ะ47
ผสมไปจักเดือนแล้วก็
เพิ่งผสมค่ะ
มันมาเนื้อฝากเบอร์โทรพี่น้องนะ
ค่ะค่ะค่ะ088 533 3719ค่ะ
มาตาอำเภอไหนเนาะ
เมืองสวงค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีลูก สวัสดีครับวันนี้มาได้มากี่ตัวครับ
ได้มาสองตัวครับขายตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งตัวไหนขายตัวนี้หรอวะ
ตัวพูนครับ
ขายไรมาเลยลูกนี่
ขายไป50,000
ขายไป50,000แล้วตัวนี้แล้วลูก
ตัวนี้90,000ครับ
ตัวนี้90,000ตัวนี้90,000มีผู้ใดมาสนใจให้เราไป
ตัวใดครับ
ตัวนี้
คนถามหลายอยู่ครับ
กำลังต่อรองเนาะ ตัวนี้50,000
ตัวนั้นขายเหรอครับ
ใช่เหรอเอาฝากเบอร์โทรไว้ลูกฝากเบอร์โทร
092
ครับ
732 5376
มาเลยลูกเด้อ
ครับ
โคมนั่นขาย 135,000
อ๋อพวกมันขาย
แม่ลูกครับ 135,000โคมนั่น ยังแต่แม่สาวนี่ห้อง60,000ครับ
แม่สาวในห้อง
ผสมไว้แล้วครับนี่ตัวนี้
จักเดือนแล้วครับ
ห้อง 60,000ผสมไว้ได้
จัก เดือน
ผสมมือว่านนี่ครับ
เมื่อวาน
แมนผสมมือว่านนี่KF31เบอร์โทร0616612875ครับ
พวกนี้ขายแล้วเนาะ
ตัวนี้ขายแล้วครับ ขาย135,000
แม่ลูก
แม่ลูก
เดี๋ยวได้ วันนี้ได้มาจากตัวครับ
ได้สองตัวครับ
ขายยังไงน้อยพ่อเนี่ย
280,000นะครับ
280,000
ครับ
แม่ลูก
แม่ลูกครับ ลูกซีใบครับ แม่ก็ทับเรียบร้อยแล้วครับทับซูเปอร์เอ็กครับ
จักเดือนแล้วครับจักเดือน
ทับได้4 เดือนครับ
4 เดือน
ครับผมโอ๊ยรถลูกรถ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเขาเนี่ย
093
ครับ
548 8465
ครับ มันมาได้เด้อ สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ได้มาจากโตเนาะ
ได้มานี่แหละครับมันขายไปแล้วสอง
ขายไปสอง
ครับเหลือ
นี่
แม่ลูกครับตัวนั้นครับ
แม่ลูกขายหลายไปไหนครับ
ครับ แม่ลูกห้องไว้ที่70ครับ
ขายไปเท่าไหร่
บ่ทันขายครับ
อ๋อว่าท่านขาย
ครับ
แม่ลูกนี่แล้วโต อยู่นี่หลายไปไหนโต
นี่ครับคมนี่แม่ลูก
อ๋อแม่ลูก
ครับคมนั่นแม่สาว ตัวนั้นแม่สาว
แม่สาวหลายไปไหนครับ
แม่สาวห้องไว้47ครับ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องไว้นะ
ครับ093ครับ
ครับ
092 4352ครับ
อยู่อำเภอใด
อยู่กาฬสินธุ์ครับอำเภอเมียงครับ
ครับ อำเภอเมือง
ครับ
ชื่อว่า
ซื้อนี่ครับ
นี่ครับมันๆนะครับเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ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 
สวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ได้มาจากโตเนาะ
สองครับผม
สอง หลายมันได้นอนนี่
ตัวนี้71ครับ
71
กับ52
ฝากเบอร์โทรพี่น้องเขาดู
085 085 006 9736ครับผม
อยู่อำเภอไหน
อำเภอธวัชบุรีครับ บ้านประสุม
มื้อนี้ได้มาจากโซนนะครับ
ได้มาตัวเดียวครับ
หลายมันได้ครับนี่
84,000ครับ
84,000 ฝากเบอร์โทรพี่น้องเขานะ
0899422685
ครับ
ครับ
มันๆเลยครับเด้อ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะ
เอามาสามครับ
สามตัว
ครับผม
ขายยังไงครับ
สามตัวนี้ว่า150,000ครับ
สามตัวนี่หมดก็ไป350,000
แม่นครับ ตัวแม่ทั้งสาม
แม่ทั้งสาม
ครับผม
มีผู้ใดมาติดต่อเฮาหรอไป
อันนี้ครับ
อยู่ระหว่างต่อรองกันติ
บอครับถามหลายคนอยู่ว่าท่านได้ต่อดอก
ว่าท่านได้ต่อกัน
ครับผมต่ออยู่ครับว่าท่านได้ราคากัน
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้องเขานะ ครับ ครับ
084-832-5345
ชื่อว่า
ห้อยโจ้ครับ
โจอยู่อำเภอใดเนาะ
อยู่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์นะครับ
ครับผม
เอามันๆนะครับ
แยกก็ได้
ครับต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ได้มาจากโตครับ
จ้า ได้มาตัวเดียวจ้ะ
ตัวหลายมาไหนนี่
54,000จ้ะ
54,000ฝากเบอร์โทรพี่น้องเข้าไว้
090จ้ะ
ครับ
996 3187
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมานบ่ขายหญ้า
ก็บ่ปานใดจ้ะพอได้แหน่อยู่
พอได้เนี่ยขายยังไงก็หญ้าเฮา
6 มัด 100จ้ะ
ยังมัด
6 มัด 100 7 มัด 100จ้ะ
ข้าวห้องอยู่ไสเนาะ
อยู่โพนทองจ้ะกับกาฬสินธุ์
ฝากหมายเลขเบอร์โทร ให้ผู้ที่สนใจเนี่ย
บอกเบอร์หน่อย เบอร์ไปหน่อย
เบอร์ใดครับ ครับ ครับ
082-837-4529
คันซื้อหลายก็ส่งอยู่แม่นบ่
จ้า
ขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เด็กค่ะ
มื้อนี้ได้มาจากโต
บ่ได้มาจ้ะมาซื้อเพิ่น
มาซื้อเพิ่นได้หรอไป
จ้ะ ว่าสิเอาตัวนี้
ว่าจะเอาตัวนี้สิซื้อหลายมันได้ตัวนี้
69ค่ะ
69ได้กันหรอไป
จ้ะ บ่จ้ะสิต่อสิเอาอยู่จ้ะ
เพิ่นที่ขายหลายมันได้
จ้ะขาย65
ฮะ เพิ่นห้อง65เฮาอยากได้60
นี่สิของเพิ่น
อ๋
จ้ะ
อแต่ว่า
จ้ะ
จับเสือกไว้แล้วเอาแท้
จ้ะเอาอยู่จ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาจังไดกับมื้อนี้
มาหาซื้อครับ
มาหาซื้อได้หรอไป
ยังบ่ทันได้ครับกำลัง
เล็กตัวไหนไว้
เล่งแม่กับลูกนี่นะไว้
ลูกนี่
ครับครับผม
อยากได้หลายมันไหนแม่ลูกนี่
เพิ่นห้อง80กว่าไหมครับ
เพิ่น80กว่าเขาอยากได้เท่าไหร่
ยังว่าเจ้าขวางเพิ่นบ่ทันเข้ามาอยู่เดี๋ยวนี้
อ๋อบ่ท่านเห็นเจ้าของ
บ่กำนันบ่ทันเห็น
อ๋อ
บ่ทันบอกกัน
งัวกำนันเตะ
กำนันครับ
อ๋อที่เลือกให้เจ้าของซื้อกันตัวนี้
แม่น มันดวงสิพ้อกันจังไดบุ
พอลูกเราจะได้จับเสือกไว้ก่อน
เพราะว่าเพิ่นให้จับไปถา
อ๋อจับไปหา
ครับผม ครับ
อ๋อ เอาให้ได้ให้มันได้ตามใจมักเด้อ
ครับครับผมครับผม
ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอา ครับ
มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะ
สามตัวนี่ครับ
สามตัว ตัวนี้หลายมันไหนพ่อ
ขายลูกมันออกแล้วเหลือแม่มัน42
อ๋อแม่42ใส่ลูกตัวมันขายตัวไหนยางไปเบิ่งกันน่ะ นี่วะ
นี่
ลูกนี่ขายหลายมันไหนพ่อ
ขาย23
ซ่าขายเรียบร้อยแล้ว
ขายแล้วการแล้วการแล้ว
ใส่ อีกตัวหนึ่ง ตัวนั้นหลายมันไหน
ตัวนั้น45
45เหลือสองตัวว่าท่านได้ขาย
ครับ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่พ่อนี่
ตัวไหนผุนตัวไหนบ่แม่นในมือของเฮามีแต่ตัวนี้ละ
ไม่
มันมือหยอก
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
ได้มาจากโตมานี่
ได้มา4 ตัวขายแล้ว3 ตัวเหลือตัวหนึ่ง
อ๋อหมาตะเสาตัวเนี้ยตัวนี้ขายยังไงตัวนี้
ครับครับ ตัวนี้ราคา37,000ต่อรองได้
ต่อรองได้
หัวไอ้กัด ละให้เพิ่นเบิ่ง
ยังก่อขั้นยังก่อ
พันกัด บ่แม่นเล่
ครับ
กัดเขาเอิ้น เดี๋ยวลายเพิ่นเบิ่งเนี่ย
เบิ่งได้ลูก
เพิ่นเบิ่งงามๆเออ
สี่นะ สวย
เอาฝากเบอร์โทรพี่น้อง
บอก
093 540 7806
น้ำพ่อโมกพ้นสว่าง
ครับ
อำเภอเสน้ำไป
มาได้ลุงเด้อ
ครับ
ครับผม
มื้อนี้ได้มาจากตัวเนาะ
ได้มา3 ตัวครับ
3 ตัว
ตัวนึง นี่ตัวนี้พระเอกนี่
ยุงนี่อยู่พวกไสอย่างเงี้ยเรียนมากะโหลกันติ
ตัวนี้ว่าตัวนึง
ครับหนึ่งของลุง
พอนี่
ตัวนี้130,000ละ130,000
130,000 แล้วตัวนี้ล่ะพ่อตัวนี้ล่ะ
85,000
ตัวนี้85,000
ตัวหนึ่งเนี่ยแม่เอาไปใส่
พุ่นอยู่ใน
นะ
ของมาฝาก
เออ เปิดเบี้ยเอาได้หนีดอก
ครับ
ตัวหนึ่งอยู่ทางไหน
พุ่นตัวนึงอยู่ทางพุ่นครับ
ไกลเนาะ
ใสเล่นบักใสหยังกันนู่นนี่
ไม่
ฝากเบอร์โทรพี่น้องมาเนี่ย
สิเล่นบักกะโหลกันทีตัวนี้
เบอร์โทรเบอร์ไหนพ่อ
เบอร์โทร ลุงนี่เบอร์โทร ลุงนี่
062 996 ครับ 8119
เอาอีกรอบนึง อีกรอบนึง
062-996-8119
ไม่ห้อยหยังเนาะ
บ่ยังมี
อยู่ไส
บ่มีถูกมีแต่มีก็มี
อยู่
อำเภอละเอียดนี่ล่ะอำเภอเมืองเขานี่ล่ะ
มันมาเลยครับเด้อ
ค่ะ
ครับผม
วันนี้หมานว่าขายหญ้า
ครับมื้อนี้ก็บ่ปานใดครับ
บ่งัวคือหลายอยู่มันประมาณ
งัวหลายอยู่หญ้าเพิ่นหลายติครับ
อ๋อขายจังไดนี่หญ้าเฮา
หญ้าเฮาก็6 มัดร้อยครับมีแต่โคนใหญ่ๆครับผม
โคนใหญ่
ครับโคนใหญ่ครับ บ่เน้นหลายครับเน้นโคนใหญ่ครับ
ฟาร์มเฮาอยู่ไสน้อ
อยู่เชียงขวัญครับ
เชียงขวัญ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรเพิ่นกันนะ
เบอร์โทรกะ
เอาเบอร์ไหน
นะครับ 084
ครับ
8870704ครับ
ครับผู้ใดซื้อหลายก็ไปส่ง
ครับผู้ใดซื้อหลายก็ไปส่งฮอดบ้านครับ
มัน
ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับเห็นบรรยากาศการซื้อขายเสาร์วันที่ 12 กันยายน 2563 กันแล้วคึกคักกันบ่ครับ ยังมีคลิปที่ 3 ที่จะนำเสนอในเสาร์มื้อนี้ติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ